ข้าวสุก ลูกครับ ข้าวสุกครับ เดี๋ยวแม่จะพาน้องข้าวสวยไปหาหมอนะ ดูตัวลุมๆแม่จะให้หมอดูน้องก่อนนะลูกว่าน้องมีไข้หรือเปล่านะ ไปกับแม่ไหม ไปไหมจะไปไหมเนี่ยจะไปไหม นั่งรถไปเที่ยวด้วยไหม ไปไหมลูกไปไหมครับ ไปไหมครับ ตอบก่อนจะไปไหม จะไปไหมลูก ไปไหมครับ ไปสิครับแม่รออะไร ยังอยากเที่ยวอยู่แม่ไปสิครับ ไปเลยแม่ไปเลยแม่ไป ไปกันไป เที่ยวไป จ๋าลูกจ๋าแม่อยู่นี่ค่ะลูก แม่อยู่นี่ค่ะนี่นะคะเด็กดีของแม่ ไปดูนะลูกตัวรุมๆนะลูกนะเดี๋ยวให้คุณหมอดูนะคะ ว่าหนูมีไข้หรือเปล่านะคะ ดีนะคะอยู่ในนี้นะคะลูก มีคนนี้มาด้วย โอ้ โอ้โหนั่ง สบายใจ สบายใจเลย จ้า เด็กดีของแม่นะคะตัวลุมๆนะคะ คุณหมอดูนะคะเผื่อมีไข้นะลูกนะ ตัวกลางคืนหนูเป็นไข้นะคะตะหมวกสีชมพูเชียว เนี่ย ไม่เป็นไรนะคะลูกเด็กดีของแม่นะคะ เดี๋ยวนี้นุ่มๆนะลูกนะ คนนี้เกาะแม่แน่นเลย อยู่ตรงนี้นะลูกเมื่อกี้แม่เอามาอุ้ม <laughs> เมื่อกี้แม่เอามาอุ้มอุ้มแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้หนูจะได้แบบอยู่ที่นุ่มๆนะลูก อยู่ที่นุ่มๆนะลูกนะ ตรงนี้นะคะ คนเก่งนะคะ อืมปิดไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องดิ้นไปดิ้นมานะลูกนะ ร่างกายข้าวสวยไม่ปกตินะคะ แม่ก็เลยต้องพาน้องไปหาหมอเนาะ เวลาผิดสังเกตแม่ก็ต้องรีบพาน้องไปหาหมอก่อนนะคะ ข้าวสุกไม่ดื้อเลยนะคะ นั่งนิ่งเลยนะ เก่งมากๆเลย แม่ลูกอ่อน <laughs> ข้าวสุกเก่งมากๆเลย นั่งนิ่งเกาะขาแม่นิ่งเลย <laughs> อยู่กับพี่ครีมนะ แม่มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะ อยู่กับพี่ครีม แม่ไปกับน้องนะ นั่งอยู่กับพี่ครีมนะ อยู่กับพี่ครีมนะลูก ถึงโรงพยาบาลแล้วให้อยู่กับพี่ครีม แม่ไปกับข้าวสวย อยู่ในรถกับพี่ครีมนะ ในรถกับพี่ครีม เดี๋ยวแม่พาน้องไปหาหมอก่อนนะลูกนะ เก่งมากเลยรู้จักนั่ง เดี๋ยวขากลับให้นั่งแบบนี้ไป เก่งมาก เดี๋ยวพี่ครีมจอดรถก่อน ครีมจอดรถก่อน ถึงแล้วโรงพยาบาล ปะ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 โอ้ปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วลูก แม่มาแล้วข้าวสุกนั่งอยู่กับพี่ครีมนะลูกนะ อยู่กับพี่ครีมนะลูก อ่าถ่ายข้าวสวยข้าวสวยไม่เป็นไรนะคะไม่มีไข้นะคะ คุณหมอไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ <laughs> คุณหมอบอกว่าปอดข้าวสวยก็ดีอยู่นะคะเมื่อกี้ฟังเสียง ข้าวสวยไม่เป็นไรค่ะไม่มีไข้ค่ะแม่กังวลไปเอง <laughs> แม่เป็นห่วงน้องกลัวน้องมีไข้ค่ะ ไปกลับบ้านกันข้าวสุก กลับบ้านลูกกลับบ้านนั่งกับพี่คิมนะ นั่งอยู่กับพี่คิมนะลูก อยู่กับพี่คิม ดูดู ดู <laughs> เจ้าของรถเขานั่ง <laughs> เจ้าของรถเขานั่ง <laughs> มองมองทางโรงพยาบาล ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ข้าวสุก ข้าวสุกนั่ง ข้าวสวยไม่เป็นอะไรนะคะ ร่างกายน้องไม่ปกติ พอน้องมีอะไรผิดปกตินิดนึง แม่ก็พามาให้คุณหมอดูก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลเนาะ พี่ครีมถอยรถ พอดีมีรถขวางอยู่ พี่ครีมก็เลยถอยยากนิดนึง <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีมีคนช่วยดูหลังรถให้ค่ะ ไม่ต้องไปนั่งตักพี่ครีมอย่างนี้อึ๊บอือ กลับบ้าน กลับบ้านครับ อยู่นั่นแหละลูก อยู่กับพี่ครีม อยู่นั่นแหละ นั่งตรงนั้นแหละ เออ อึ๊บ กลับบ้านครับ น้องข้าวสวยไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีไข้นะคะ อุณหภูมิปกติ แม่ก็กังวลเนาะ คิดว่าน้องจะเป็นอะไร แม่กลัวว่ากลางคืนน้องจะมีไข้ แม่ก็เลยให้คุณหมอมาดูก่อน แล้วก็คุณหมอฟังเสียงปอด ปอดข้าวสวยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ รอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ มาเอ็กซเรย์ดูอีกทีนะคะ ว่าปอดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ขออย่าให้มีอะไรเลยเนาะ คุณหมอบอกว่าน้องร่างกายดีมากเลยค่ะ แล้วก็ข้าวสุกก็มาด้วยนะคะ ให้นั่งรถเที่ยว ข้าวสุกชอบเที่ยว เนี่ยนั่ง เจ้าของรถนั่งหน้ากับพี่ครีมนะคะ ขากลับให้นั่งหน้ากับพี่ครีม นั่งสบายเลยค่ะ แสงย้อนแสงนิดนึงทำให้สีออกมัวๆนิดนึงนะคะ ย้อนแสง นะคะ จ้า ข้าวสวยเรียก ข้าวสวยอยู่ใน ตะกร้า แม่อุ้มก็ดิ้นไปดิ้นมา แม่เลยใส่ตะกร้าไว้ <laughs> จ้าลูกจ้า คนเก่งของแม่ล่ะคะลูก คนเก่งไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ คนเก่งไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะเก่งจังเลยลูก ก็สวยคนเก่งไม่เป็นไร คุณหมอก็น่ารักมากเลยค่ะไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย ร่างกายปกตินะคะแต่แม่กังวล <laughs> กลัวน้องมีไข้ไงตัวลุมๆ มันเก่งนะคะ <laughs> มันเก่งนะคะไปดูสิ เอ้าเอ้า จะนั่งกับพี่ครีมจะไปนั่งกับพี่ครีมเหรอลูกฮะนั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้นแหละก่อนหน้าต่างดูก็ได้ลูกอยากเห็นข้างนอกก็ก่อนหน้าต่างดูเออไป ก่อนหน้าต่างดูนะ ก่อนประตูดูนะอ่าไม่ใช่ก่อนหน้าต่างสิแม่พูดผิด โอ้ยเจ้าของรถนั่งรถกลับบ้านเข้าหมู่บ้านแล้วครับ เข้าบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับอืม จะมาหาแม่เหรอลูกเอามาหาแม่เหรอลูกเอามา มาหาแม่ มาหาแม่มาลูกมา จะมาหาแม่โอ้ยอยากอยู่กับแม่ เออเออเออเอามามามาขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่อึ๊บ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 โอ้ยเก่งจังเลย ข้าวสุกเก่งมากๆเลยลูก เก่งมากๆเลยครับ จะถึงบ้านแล้วครับ ข้างนอกเขาขายอะไรลูกเขาขายผัก ข้างนอกขายผักอุ้ยรถเบรก อึ๊บ ข้างนอกขายผักเหรอลูก ขายก๋วยเตี๋ยวขายผักเต็มเลยพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยใช่ไหมลูก อุ้ย อืมนั่งตักแม่ใช่ไหม นั่งนั่งลงอึ๊บ เออนั่งลงกับแม่ ถึงบ้านแล้วครับ จะถึงบ้านแล้วครับก็สวยแต่งตัวอยู่ใน ตะกร้าครับ ก็สวยแต่งตัวใหญ่เลยคนเก่ง <laughs> คนเก่งของแม่แต่งตัวเหรอคะ ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ไม่ชอบเห่าใหญ่ ข้าวสุก ข้าวสุก ไปลงมาลูกลงมาไป โอ้โห เก่งจังเลยลูกไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านมา ไปลูกไปเข้าบ้าน ปล่อยพี่โชคลูกคิง ไปเข้าบ้าน อึ๊บ ไม่เดินอ่ะ อึ๊บถึงแล้วข้าวสุกถึงบ้านแล้ว ข้าวสวยไปในบ้านแล้วครับ อันนี้เที่ยวสนุกมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมเที่ยวสนุกไหม เที่ยวสนุกมากๆเลย เดี๋ยววันไหนพี่คิมพาเที่ยวอีกนะลูกนะ พาเที่ยวบ่อยๆนะ พี่คิมบอกให้นั่งรอก็นั่งตอนอยู่หน้ารถ เก่งมาก คุณครับ สวัสดีครับ